สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับวันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 1306 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันอังคารที่ 19 สิงหาคม 2568 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 ครับพี่ๆครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยครับพี่ๆดูใกล้ๆเนาะพี่เนาะ 0962594093 ครับพี่ๆครับเบอร์นี้เบอร์เดียวครับพี่ๆใช้ทั้งโทรทั้ง add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ๆครับหรือพี่ๆอยากจะ add ไลน์สแกน QR code นี้ครับพี่ๆครับกดสแกน QR code นี้เพื่อ add ไลน์กับทางร้านได้เลยนะครับพี่ๆครับสะดวกและง่ายดีครับพี่ๆครับและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนเดี๋ยวพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับชอบอะไรกันไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมมาเพิ่มในการตัดสินใจบอกน้องชายคนนี้แจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีและเต็มใจให้บริการครับพี่ๆวันนี้พระประมาณนี้ครับพี่ๆครับ39รายการกำลังพอดีพอดีครับพี่ๆครับหลักร้อยล้วนๆเลยครับพี่ๆครับวันนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับชอบรายการไหนบอกได้เลยครับพี่ๆครับ กติกาเดิมกติกาเดียวของทางร้านเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจกันก่อนครับพี่ๆครับแล้วค่อยปิดพักกันไปครับพี่ๆปิดก่อนได้ก่อนนั่นคือกติกาของเรานะครับพี่ๆครับพี่ๆเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านมีการลงคลิปใหม่แล้วจะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้แล้วก็จะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไปครับพี่ๆครับฝากไว้ด้วยครับพี่ๆฝากช่องน้อยๆช่วงนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับพี่ๆครับแล้ววันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับพี่ๆครับ39รายการเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับไม่เป็นการเสียเวลาขออนุญาตขยับกล้องแล้วเรามาลุยกันเลยครับพี่ๆครับมาลุยกันเลยดีกว่านะพี่เนาะเริ่มต้นรายการที่1ครับพี่ๆครับพระกำแพงซุ้มกอกรุทุ่งเศรษฐีเก่าๆมันๆแบบนี้ครับพี่ๆครับน่าใช้ดีครับพี่ๆซอกแขนลึกสุดใจครับพี่ๆครับเหมือนจะมีคราบขี้คราบกรุนะพี่น้องเกาะติดอยู่ในซอกแขนแบบนี้นะครับพี่ๆเก่าๆดีสวยงามดีเนื้อมันๆและจัดจ้านดีแบบนี้สวยงดงามดีครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับแบบนี้สวยไหมครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้ครับพี่ๆครับลักษณะจะเป็นเขาเรียกว่าพระรอดอะไรนะพี่นะพระรอด อยู่ๆก็ลืมชื่อเฉยแล้วครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เดี๋ยวนะพี่นะเดี๋ยวน้อง นึกก่อนนะครับพี่ๆครับขออนุญาตนึกแป๊บหนึ่งครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะเป็นคล้ายๆพระคงครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรพี่นะพระรอดอะไรนะเดี๋ยวนะพี่นะพิมพ์พระรอดหลวงครับพี่ครับพระรอดหลวงพี่ๆครับแบบนี้ลักษณะของขนาดนะครับพี่ๆครับเท่ากับพระคงครับพี่ๆครับแต่ว่าเขาเรียกว่าพระรอดหลวงแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยดีชอบมากๆครับพี่ๆครับเนี่ยโพเด้งๆนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีอ้วนๆล่ำๆครับพี่ๆครับแบบนี้พระรอดหลวงแบบนี้เก่าๆสวยงามดีกรุวัดมหาวันครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมารายการที่3ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพระสันนั่งข้างเม็ดหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามครับพี่ๆครับตรงนี้พี่ๆนี่ตรงนี้มีรอยกระเทาะนี่ครับพี่ครับมีเนื้อหลุดๆไปนิดนึงครับพี่ๆครับแต่ว่าน่าจะเป็นหลุดเดิมนะครับพี่ผมไม่เห็นเศษเนาะพี่น้องไม่เห็นเศษครับพี่ๆครับแบบเนี้ยไม่เห็นเศษส่วนที่จะหลุดล่อนอยู่ข้างในครับพี่ๆครับเนี่ยน่าจะเป็นการกระเทาะเดิมครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆพระสันนั่งฐานพระสันนั่งข้างเม็ดครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับด้านหลังระบุเลยว่าหลวงพ่อกล้วยวัดบ้านแคแบบนี้ครับพี่ๆครับเลี่ยมเก่าๆเดิมๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆสวยดีเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่4ครับพี่ๆครับพระสมเด็จครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพิมพ์ฐานแซมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมเก่าๆเดิมๆสวยดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆได้ความเก่าดีสวยงามดีมีก้อนมวลสารนะครับพี่ๆครับมีก้อนมวลสารแบบนี้เลยพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามดีแล้วมีความจัดจ้านในตัวเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับนี่ขนาดสวยๆเนื้อหามันและจัดจ้านดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรุ่น 80 ปีพี่ครับแบบนี้ครบรอบ 80 ปีหลวงพ่อเกษมเขมโกครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อผงนะพี่น้องเนื้อผงพุทธคุณครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเกษมเขมโกสำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางครับพี่ๆครับลักษณะคล้ายๆเป็นเนื้อผงผสมผงน้ำ ผสมน้ำมันประมาณนั้นนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่น้องด้านหลังอักขระยันต์สวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีพี่ๆเนี่ยหลวงพ่อเกษมเขมโก80 ปีครับครบรอบ 80 ปีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอา300 บาท พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะพี่น้องแบบนี้สวยดีเอา300ครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับแบบนี้ไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆ พระขุนแผนนะครับพระขุนแผนแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อเก่าๆจัดจ้านดีครับพี่ๆครับเก่าๆจัดจ้านดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ได้ความเก่าดีสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆโอ้โหดูครับพี่ๆครับเนื้อหานะพี่น้องชอบมากๆเลยครับพี่ๆครับค่อนข้างจัดจ้านเลยครับพี่ๆครับแบบนี้บอกได้เลยว่าจัดจ้านดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่พระขุนแผนแบบนี้ครับพี่กรุบ้านกลางพิมพ์กลางอกใหญ่ครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีน่ารักแบบนี้เอา300 บาท กุบ้านกลางสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับราคาเบาๆเอาแค่300 บาทเท่านั้นนะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่7ครับพี่ๆครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆพระผงพิมพ์สามเหลี่ยมครับพิมพ์พระสมเด็จพิมพ์สามเหลี่ยมครับพี่ๆครับพระสมเด็จพิมพ์สามเหลี่ยมเนื้อผงครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเลี่ยมพลาสติกกันน้ำครับพี่ๆครับแบบนี้หนาๆเลยพี่ๆเลี่ยมหนาๆแบบนี้แหละครับพี่ๆครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีสวยๆแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเนี่ยพิมพ์สามเหลี่ยมสวยๆแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่8ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่หันข้างหลวง พ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพี่ๆครับแบบนี้รุ่น 80 ปีครับพี่รุ่น 80 ปีแบบนี้ครับพี่ครับ20 มีนาคมปี2513แบบนี้พระราชธรรมพรครับพี่ครับเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆเดิมๆสวยงามดีดูตัวตัดครับพี่ๆครับนี่ดูตัวตัดแบบนี้เลยครับพี่ๆครับได้ความเก่าด้วยความสวยงามและมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆตัดแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ตัวตัดแบบนี้นะพี่ๆนะเก่าๆเดิมๆสวยงามดีตัดมาประมาณครึ่งหนึ่งนะพี่เนาะแล้วก็ฉีกขาดไปครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีเนื้อทองแดงรมดำครับพี่ๆครับเหรียญหันข้างหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้ครับพี่ๆครับรุ่น 80 ปีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีมีเอกลักษณ์ครับพี่ๆครับแบบนี้สวยๆเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับหลวงปู่กงมาพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่สวยไหมครับพี่ๆครับรุ่นหนึ่งนะพี่นะรุ่นหนึ่งครับพี่ๆครับแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆวัดดอยธรรมเจดีย์แบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงกระไหลทองครับพี่ๆครับพระอาจารย์ กงมาครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆจิระปุญโญครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับสวยงามและคมชัดดีครับพี่ครับสวยงามและคมชัดดีแบบนี้ครับพี่ๆนี่แบบนี้นะพี่นะกระไหลทองเก่าๆเดิมๆเลยครับพี่ๆครับบ้านๆเดิมๆสวยงดงามดีตัวอักขระยันสวยงามและคมชัดขนาดนี้ครับพี่ๆครับสวยๆพี่ลองดูในหูแบบนี้นะพี่นะลองดูครับพี่ๆดูตัวตัดได้เลยพี่ๆแบบเนี้ยสวยๆคลาสสิกดีเนื้อทองแดงกระไหลทองครับพี่ๆครับนี่ดูครับพี่ๆในติดตาติดหน้าติดตาคมชัดดีริ้วจีวรคมๆชัดๆแบบนี้ครับพี่ๆครับพระอาจารย์กงมาแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเหรียญกลมเล็กๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่อีวัดสัตหีบครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆเนี่ยแจกเป็นที่ระลึกนะพี่น้องในการสร้างโรงเรียนพี่ๆครับพระอุปชาอีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระอุปชาอีวัดสัตหีบครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงรมดำครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆข้างกระบอกนะพี่น้องข้างกระบอกห่วงเชื่อมเก่าเก็บครับพี่ๆครับแบบนี้ดูครับพี่ๆเนี่ยดูเก่าเก็บจนแบบขึ้นรุ้งแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก็บจนขึ้นรุ้งแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีข้างกระบอกนะครับพี่ๆครับแบบนี้พระอุปชาอีครับพี่ๆครับเหรียญสร้างโรงเรียนพระอุปชาอีวัดสัตหีบแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยดีเอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่11พี่ๆนี่เลยครับพี่เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ๆครับชอบมากๆครับพี่ๆครับหลังยัน5ครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับดูค่าฝุ่นนะพี่น้องค่าฝุ่นเกาะติดเต็มเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อทองแดงนี่เก่าจัดๆเลยครับพี่ๆครับต้องเรียนว่าเก่าจัดๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆได้ความเก่าดีสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีและที่สำคัญครับพี่ๆครับหลังยัน5นะพี่นะหลังยัน5ครับพี่ๆครับบล็อกนี้จะมี2ยันครับพี่ๆครับจะมียัน4และยัน5องค์นี้จะเป็นยัน5ผมว่าสวยเลยครับพี่ๆครับยัน5นี้ถือว่าหายากเลยนะครับพี่ๆครับแบบนี้ถึงแม้จะผ่านการใช้งานมาบ้างแต่โดยรวมแล้วถือว่าสวยงามและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าสวยงามและเข้มขลังดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อกันวัด หลวงพ่อกันหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอา500 บาท หลวงพ่อกันรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่12พี่ๆครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อทองแดงเลี่ยมเก่าๆเดิมๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีนะพี่นะหลวงพ่อพระอุปชากรันนะพี่เนาะวัดพญาตหรือว่าวัดพญาติการามนั่นเองครับพี่ๆครับ2469ครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆได้ความเก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับที่ระลึกในงานปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยดีเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่โอ้โหคลาสสิกดีครับพี่ๆครับมองมุมไหนก็สวยเลยพี่เนาะเข้มขลังและสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาไป500 บาท เลี่ยมเก่าๆเดิมๆสวยดีเอา500นะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่13ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆอันนี้เหรียญหลวงพ่อโอภาสีครับพี่ๆครับเหรียญ ครุฑแบกเสมาพี่ๆครับแบบนี้เหรียญพญาครุฑแบกเสมานะครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อทองแดงกระไหลทองครับพี่ๆครับระบุปีพศ2498แบบนี้ครับพี่ๆครับได้ความเก่าดีสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับกระไหลทองแห้งๆเลยครับพี่ๆกระไหลทองแห้งๆเก่าๆเดิมๆพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ได้ความเก่าดีสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงกระไหลทองแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่าใช้แบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่14ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดครับพี่ๆครับเนื้อปากกาเก่าๆเดิมๆผมได้มาบ้านๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเห็นแล้วชอบเลยครับพี่ๆสวยนะพี่นะถึงแม้จะผ่านการใช้งานนะพี่น้องต้องเรียนว่าผ่านการใช้งานมาพอสมควรครับพี่ๆครับแบบนี้แต่โดยรวมถือว่าน่ารักและน่าใช้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับพี่ๆครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี08ครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีดูหัวครับพี่ๆครับเนี่ยหูแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยงามคลาสสิกดีครับพี่ๆครับพระครูวิสัยโสพลหรือว่าจันทิมในงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี2508แบบนี้สวยงามและมีความน่าใช้ดีเนื้ออัปปาก้าเก่าๆเดิมๆครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามน่าใช้แบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่15พี่ๆครับเหรียญรุ่นแรกแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อโอภาสีอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆครับวันนี้ได้มา2เหรียญเลยครับพี่ๆรุ่นแรกเนื้อทองแดงเก่าๆเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อโอภาสีครับพี่ๆครับแบบนี้เหรียญกลมรุ่นแรกนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆเดิมๆครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีครับพี่ๆครับข้างกระบอกห่วงเชื่อมแบบนี้ครับพี่ๆครับข้างกระบอกห่วงเชื่อมเก่าๆเดิมๆแบบนี้สวยงดงามดีครับพี่ๆครับด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์หลวงพ่อโอภาสีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีอาสมบางมดแบบนี้คลาสสิกมากครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามได้ความคลาสสิกดีเอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่16ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพระร่วงนั่งหูยานลพบุรีครับพี่ๆครับชินตะกั่วเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับมีสนิมแดงขึ้นปะปลายนะครับพี่ๆครับแบบนี้โดยรวมสวยมากๆครับพี่ๆครับน่าใช้ดีครับพี่ๆพระร่วงนั่งหูยานลพบุรีแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีชินตะกั่วเนื้อแบบจัดจ้านดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะองค์ใหญ่ๆหน่อยครับพี่ๆครับต้องเรียนว่าองค์ใหญ่ๆหน่อยครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ว่าน่าใช้มากๆครับพี่ๆครับต้องเรียนว่าน่าใช้มากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามและมีความน่าใช้แบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับสวยๆแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่17ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆสวยไหมครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับพี่ๆครับพิมพ์ยื่นแบบนี้ครับพี่ๆครับพิมพ์ยืนแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยดีสวยดีครับพี่ๆครับ โลหะผสมนะครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วก็รมดำนะพี่เนาะเนื้อโลหะผสมแล้วก็รมดำครับพี่ๆครับเดิมๆบ้านๆเก่าๆสวยดีเห็นไหมครับพี่ครับเนื้อโลหะผสมแล้วก็รมดำครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆเดี๋ยวน้องวัดขนาดให้ดูครับพี่ๆครับแบบนี้ความยาวความสูงตรงนี้ประมาณ5เซนติเมตรครับพี่ๆครับประมาณ5เซนพี่ๆครับสูงประมาณ5เซนนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่18พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่พระสังกัจจายกรุวัดขวางครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินนะพี่นะพระสังกัจจายหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางองค์นี้ครับพี่ๆครับเนื้อหาผมบอกเลยว่าเก่าและจัดจ้านดีครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่าๆและจัดจ้านดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระสังกัจจายหลวงพ่อเงินแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีเลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาให้เรียบร้อยพี่ๆสามารถเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับไม่ต้องไปเสียเวลาเอาไปทิ้งเวลาเลี่ยมไม่ต้องไปเสียเวลานั่งรอเลี่ยมครับพี่ๆครับแบบเนี้ยแกะกล่องออกมาขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเนี่ยหล่อช่อนะพี่นะหล่อช่อแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินครับพี่ๆครับพระสังกัจจายหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางครับพี่ครับจังหวัดพิจิตรแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีคราบขี้เบ้าเดิมๆเกาะติดแบบนี้ครับพี่ๆครับมีคราบขี้เบ้าเดิมๆเกาะติดแบบนี้เลยครับพี่ๆได้ความเก่าด้วยความสวยงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะนี่ครับพี่ๆครับพยายามหารอยจานน่าจะเป็นตรงนี้ครับพี่ครับนี่ตรงนี้ครับพี่รอยจานยันเถาะเห็นแบบจังๆอยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆสวยดีน่าใช้ดีเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆครับแบบนี้เจ้าสัวหลวงปู่บุญเนื้อทองแดงเก่าๆเดิมๆสวยดีเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ครับเหรียญพระพุทธชินราชหลวงพ่อชุ่มวัดบางนาในครับพี่ๆครับแบบนี้เหรียญหล่อเสมาครับพี่ครับเหรียญหล่อทรงเสมาสวยดีครับพี่ๆครับเราดูโลหะนะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ได้ความเก่าด้วยความสวยงามเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อชุ่มวัดบางนาในแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยดีเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะเหรียญหล่อครับพี่ๆครับนี่ดูครับพี่ๆครับแบบนี้รอยตะไบใต้เหรียญนะครับพี่ครับรอยตะไบใต้เหรียญเต็มๆเลยพี่ๆแบบนี้สวยงดงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่น้องเก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่21ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับพี่ๆครับ เก่าๆเดิมๆสวยดีครับพี่ๆนี่หล่อวัดสุทัศน์นะครับพี่ครับหล่อวัดสุทัศน์เทวนารามครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับพี่ครับลงกล้องไปเป็นยังไงครับพี่ครับโลหะนี่เก่ากึกเลยครับพี่ครับขึ้นลายตามมุ้งขึ้นลายรากผักชีแบบนี้เลยครับพี่ครับเนี่ยหล่อเก่าจัดจ้านดีครับพี่ครับแบบนี้ดูดูไปเนาะเนื้อหาเก่าแบบโหสุดใจเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆได้ความเก่าดีสวยงามดีและมีความเข้มขลังดีครับพี่ครับแบบนี้หลวงพ่อพี่ครับพี่ครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแบบนี้รูปหล่อร้อยองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับพี่ๆครับดูครับพี่ๆโอ้โหยิงดันตายฐานนะพี่แบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อหาโลหะนี่เก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆตั้งแต่ชอบแบบนี้เอาไป300 บาท แบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่22ครับพี่ๆครับ เหรียญพระพุทธเจ้า10ทัศครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆปี2512แบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่าใช้นะครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่เนาะเหรียญหล่อเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับพระพุทธเจ้า10ทัศครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงดงามดีเลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาให้เรียบร้อยเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยๆครับพี่ปี2512แบบนี้หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่าใช้ดีเลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาเรียบร้อยแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบสวยแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่23ครับพี่23พี่ๆครับนี่หน้านกฮูกนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ๆครับพิมพ์หน้านกฮูกเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ผมบอกได้เลยว่าหาได้ค่อนข้างยากครับพี่ๆครับไม่ค่อยได้เจอเลยครับพี่ๆนานๆจะเจอสักหนึ่งองค์ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับพี่ๆครับอาจจะมีริ้วรอยจากการเก็บรักษาครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆแต่ว่าความเก่าผมบอกได้เลยว่าเก่าดีสวยงามดีแล้วหายากครับพี่ๆครับหน้านกฮูกแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท เลี่ยมจับขอบเพียบเนี่ยน้องพี่น้องเลี่ยมกับจับขอบเป็นแบบกระเช้ามาให้1องค์ครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีเอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่24ครับพี่ๆครับ24พี่ๆครับแบบนี้น้องพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับนี่พระครูนิสัยจริยคุณครับพี่ๆครับแบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ครับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อโอดวัดจันเสนครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ครับวัดจันเสนน้องพี่น้องอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ครับพี่ๆครับแบบนี้อีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ของจังหวัดนครสวรรค์เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีรูปเหมือนปั๊มเห็นไหมครับพี่เนี่ยพี่ๆเนื้อจะออกปิ้นๆมาด้านหลังแบบนี้ครับพี่ครับเนี่ยเนื้อจะออกปิ้นๆมาด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีรูปหล่อเลยองค์หลวงพ่อหลวงรูปเหรียญรูปเหมือนปั๊มรอยองค์น้องพี่น้องรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อโอดแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีเอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่25ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆประภามณฑลข้างรัศมีเนื้อทองแดงครับพี่ๆครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีรอยจานด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับมีร่องรอยการจานอยู่ด้านหลังแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่ๆครับแบบเนี้ยต้องเรียนว่าสวยงามมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะนี่เลยครับพี่ๆครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแบบเนี้ยถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอา300 บาท <laughs> เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับพี่ๆลองดูแล้วกันนะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่26ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆครับแบบเนี้ยมีกระเช้ามาให้1ใบครับพี่ๆครับมีกระเช้ามาให้1ใบแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีเนื้อค่อนข้างจัดจ้านเลยครับพี่ๆครับมีกระเช้าให้1ใบแล้วพี่ลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เห็นแล้วแบบโอ้โหโดนใจเลยครับพี่ๆครับโลหะเขาเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับต้องเรียนว่าโลหะเขาค่อนข้างเก่าเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีหล่อช่อแบบนี้ครับพี่ๆครับหล่อช่อแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆได้ความเก่าดีสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้พิมพ์นิยมนะพี่น้องพิมพ์นิยมครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีตามหมวกแก๊ปจมูกชมพู่ยิ้มหน่อยๆแบบนี้ได้ความเก่าได้ความสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้เอา500บาท แบบนี้เอา500บาทครับพี่ๆครับลองดูนะครับพี่ๆสวยดีน่าใช้ดีเอา500ครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่27ครับพี่ๆครับ27พี่ๆครับเนี่ยหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับพี่ๆครับนี่สวัสดิ์พองสกุลผู้ทำนะครับพี่ๆครับแบบนี้เขาตอกไว้ใต้ฐานเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาแบบนี้เป็นรูปหล่อร้อยองค์นะครับพี่ๆครับนี่โอ้อ้วนๆลำๆสวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้หล่อเก่าๆเดิมๆสวยงามดีใต้ฐานตอกไว้เลยครับพี่ๆครับหลวงพ่อจาดสวัสดิ์พองสกุลผู้ทำแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะเก่าๆเดิมๆเนื้อหาจัดจ้านดีครับพี่ๆครับเนี่ยเก่าๆเดิมๆเนื้อหาค่อนข้างจัดจ้านดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆได้ความเก่าด้วยความสวยงามและได้ความคลาสสิกดีแบบนี้ไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับแบบเนี้ยหลวงพ่อจาดครับแบบรูปหล่อและองค์หลวงพ่อจาดแบบนี้เอาไป300บาท รายการต่อมารายการที่28ครับพี่ๆครับ28พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับพี่ๆครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ๆครับแบบนี้มีจอบไม่มีจนจอบเล็กแบบนี้องค์นี้น่ารักดีครับพี่ๆครับถึงแม้จะผ่านการใช้งานมาบ้างครับพี่ๆครับแบบนี้แต่โดยรวมถือว่าน่ารักมากครับพี่ๆครับโลหะนี่เก่าจัดๆเลยครับพี่ๆนี่ดูเนื้อหาโลหะนะครับพี่ๆครับเนื้อหาโลหะเก่าๆจัดๆแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าดีสวยงามดีเลี่ยมจับขอบเดิมๆมาแบบนี้ครับพี่ครับเลี่ยมพลาสติกนะพี่เนาะเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยครับพี่ๆได้ความเก่าสวยงามและได้ความคลาสสิกดีแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกเรียบร้อยเลยพี่ๆพิมพ์ทรงลึกดีครับพี่พิมพ์ทรงลึกดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป500 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่29ครับพี่29พี่ๆลองดูเนี่ยพระพิฆเนศพระปิดตาแบบนี้ครับพี่ๆครับพระพิฆเนศพระปิดตาแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีผิวพรรณบ้านๆเดิมๆครับพี่ๆครับได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยดีครับพี่ๆครับเนี่ยเนื้ออะไรนะครับพี่ๆเป็นเนื้อตะกั่วหรือเปล่าครับพี่ๆครับน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระพิฆเนศพระปิดตาเก่าๆเดิมๆสวยงามดีหลังยันแบบนี้ครับพี่ครับเนี่ยหลังยันนะโดยพี่น้องหลังยันตัวนะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆคลาสสิกดีได้ความเก่าได้ความคลาสสิกดีครับพี่ครับพระบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับแทบจะไม่ผ่านการใช้งานมาครับพี่ๆแบบนี้เก่าเก็บเลยพี่ๆแบบนี้เอา400 บาท พระพิฆเนศพระปิดตาแบบนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่30ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆครับเนี่ยหลวงพ่อเดิมนะพี่เนาะหลวง ใช่ครับพี่น้องหลวงฐานสูงครับพี่ๆครับมีรอยจานไม่เอ่ยไม่เห็นรอยจานนะครับพี่ๆครับองค์นี้ไม่เห็นรอยจานครับพี่ๆครับนี่ดูครับพี่ๆไม่มีรอยจานใต้ฐานนะครับพี่ๆครับเสียดายทีครับพี่ๆครับโดยรวมสวยมากครับพี่ๆครับดูเนื้อหาโลหะครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับหลวงพ่อเดิมนะพี่เนาะระบุไว้อย่างชัดเจนครับพี่ครับว่าหลวงพ่อเดิมแบบนี้สวยงามดีหนองหลวงฐานสูงครับพี่ๆครับหน้าตาพอติดครับพี่ๆครับหน้าตาพอติดเห็นอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีไม่มีการจานนะครับพี่ครับไม่มีรอยจานใต้ฐานแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเดิมหนองหลวงฐานสูงองค์นี้สวยมากๆนะครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่30ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่หยดน้ำกลีบบัวครับพี่ๆครับแบบนี้หลังเขาเรียกอะไรพี่นะหลังเปหลังเลอะ หลังราวเทียนครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวครับพี่ๆครับหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวแบบนี้เลี่ยมพลาสติกกันน้ำเก่าๆเดิมๆเลยครับพี่ๆครับต้องไปเช็ดนะพี่น้องผมว่าเอาไปเช็ดน่าจะออกได้นิดนึงครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆพลาสติกค่อนข้างเก่าเหลืองนิดนึงครับพี่ๆครับแบบนี้โดยรวมน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับต้องเรียนว่าโดยรวมน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีหลวงพ่อโบ้ยนะพี่นะหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวครับพี่ๆครับแบบนี้สุดยอดพระเกจิอาจารย์อีกหนึ่งรูปของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆเล็กๆน่ารักน่าใช้แบบนี้เอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่32ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆสวยไหมครับพี่ๆครับเป็นเขาเรียกเป็นเนื้อผงว่านนะครับเนื้อผงว่านแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อทวดพี่ๆครับบัวรอบพี่ๆครับรุ่นบัวรอบปี08ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้ไหมเนาะเก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีเนื้อผงผสมว่านครับพี่ๆครับมีการทาด้วยสีทองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้ไหมเนาะเนี่ยครับพี่ๆครับเนี่ยเขาเรียกว่าพระผงเนื้อว่านบัวรอบครับพี่ครับปี2508ครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับสวยงดงามดีน่าใช้ดีเลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาให้เรียบร้อยแบบนี้สวยจริงๆนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป300บาท ราคาแบ่งปันเบาๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเอาแค่300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่33ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่ลูกอมครับพี่ลูกอมแบบนี้ครับพี่เขาเรียกว่าลูกอมอะไรพี่นะหลวงปู่ใจวัดเสด็จครับพี่ลูกอมโลกธาตุครับพี่ลูกอมโลกธาตุแบบนี้ครับพี่ครับเนี่ยตะกรุดลูกอมโลกธาตุแบบนี้หลวงปู่ใจวัดเสด็จครับพี่ๆครับรอยจานเต็มๆพี่ๆครับรอยจานเต็มๆนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะรอยจานเต็มๆแล้วก็มีการถักด้วยเชือกแบบนี้ครับพี่ครับนี่พี่ๆของถักด้วยเชือกแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีเรียบพลาสติกกันน้ำมาให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆแบบนี้เก่าๆสวยงามดีรอยจานเต็มๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอาไป300บาท ราคาแบ่งปันแบบนี้ครับพี่ครับไม่แพงเลยพี่ๆลองดูแล้วกันนะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่34ครับพี่ๆครับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่าๆเดิมๆสวยงามดีไม่ทราบที่นะพี่นะต้องเรียนว่าไม่ทราบที่ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยดีพระปิดตาเนื้อผงคุกลักแล้วก็จุ่มรักอีกหนึ่งรอบครับพี่ๆครับแบบนี้รักเก่าๆล่อนๆรักแตกรายงาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้พระปิดตาไม่ทราบที่สวยดีแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะนี่โอ้โหดูครับพี่ๆครับเนื้อหาค่อนข้างจัดจ้านเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าจัดสวยจริงแบบนี้เอา500บาท เรียนตามตรงเลยว่าไม่ทราบที่นะครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเผื่อพี่ๆท่านใดรู้ที่ทราบที่จัดไปได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เอา500นะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่35ครับพี่ๆครับเป็นพดด้วงครับเป็นพดด้วงพระนครพดด้วงสมัยอยุธยานะครับพี่ๆครับแบบนี้เขาเรียกว่าพดด้วงเก้าตาพี่ๆครับแบบนี้เงินเก่าๆเงินโบราณเขาเรียกเงินพดด้วงแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เห็นไหมครับพี่ๆลักษณะของเงินโบราณครับพี่ๆครับแบบนี้ออกใสก็ไม่ใสนะพี่จะออกขุ่นเลอะซะทีเดียวก็ไม่ใช่ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆสวยงามดีเก้าตานะครับพี่ๆครับเก้าตาแบบนี้เล็กๆน่ารักดีครับพี่ครับองค์จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆครับอันจะเป็นพิมพ์เล็กครับพี่ๆครับเนี่ยเบี้ยตัวเล็กเอ้ยพดเงินพดด้วงตัวเล็กแบบนี้ครับพี่ๆครับเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเขาเรียกว่าพดด้วงเก้าตาพระนครศรีอยุธยาแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบเล็กหน่อยครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่36ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเป็นเหรียญขวัญถุงนะพี่น้องเหรียญขวัญถุงเหรียญแจกทานขวัญถุงแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่ทิมอิสริโกครับพี่ๆครับเป็นเหรียญบาทขวัญถุงแบบนี้ครับพี่หรือว่า เหรียญเงินก้นบาทก็ได้ครับพี่ๆครับแบบนี้ต่อโค้ดตัวทอทหารต่อโค้ดศาลาแล้วก็ต่อโค้ดตัวณ1จุดครับพี่ๆครับแบบนี้ตอก3โค้ดครับพี่ๆครับตอก3โค้ดใน1เดียวครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆแบบนี้สวยดีนะพี่นะดูครับพี่ครับนี่ต่อโค้ดทอทหารแล้วก็ยันเถาะนะพี่น้องแบบนี้ต่อโค้ดศาลาต่อโค้ดตัวนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีเลี่ยมจับขอบแบบนี้ครับพี่ครับเลี่ยมจับขอบมาแบบนี้เลยครับพี่ๆเหรียญบาทขวัญถุงเหรียญเงินก้นถุงได้หมดครับพี่ครับอยู่ที่เราจะเรียกครับพี่ๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับสวยงามดีเอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับพระปิดตาพิมพ์ปั้นมือครับพี่ๆครับแบบนี้วัดปากทะเลนะครับพี่ๆครับหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามได้ความคลาสสิกดีมีการอุดด้วยตะกรุดแบบนี้ครับพี่ครับมีการอุดด้วยตะกรุดแบบนี้ครับพี่ๆ2ดอกนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยดีแล้วพี่ลองดูเนี่ยโอ้โหรักเก่าขนาดนี้ครับพี่ๆครับรักเก่าขนาดนี้ไม่โดนใจก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับพี่ๆครับรักเก่าจัดๆเลยครับพี่ๆครับเป็นเนื้อผงคุกรักแล้วก็จุ่มรักปิดทองอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีรักแตกระแหงเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยครับพี่ๆได้ความเก่าด้วยความสวยงามและมีความคลาสสิกดีแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยจริงๆเอา500บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่38รายการรองสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยครับพี่ๆครับรูปหล่อร้อยองค์หลวงปู่ดูพระพรหมปัญโยวัดสแกตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี2522แบบนี้ครับพี่ๆครับมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆรูปหล่อร้อยองค์หลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ๆครับแบบนี้ขออนุญาตนะพี่นะดึงออกมาครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ครับสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ผมตรงนี้เขาอุดด้วยมวลสารหรือเปล่าครับพี่ๆครับน่าจะเป็นการอุดด้วยมวลสารนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับเป็นเนื้อผงแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเหมือนจะเป็นเนื้อนวะเหนือจะเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาสี จีวรแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่ใต้ฐานมีรอยจานเหมือนใช้เครื่องจานนะพี่น้องพี่เนาะเหมือนใช้เครื่องเอามาเจียมาจานแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีเท่าที่น้องดูน่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่ดูวัดสแกแบบนี้สวยงามดีปี2522มาพร้อมกล่องเดิมๆครับพี่ๆครับมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยงามน่ารักน่าใช้แบบนี้เอาไป400บาท และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับรายการที่39พี่ๆครับนี่ตะกรุดโทนแบบนี้ครับพี่ครับตะกรุดโทนขนาด5นิ้วนะครับพี่ๆครับตะกรุดโทนขนาด5นิ้วแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนพี่ๆลองดูได้เลยแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ตะกรุดเป็นตะกรุด3กษัตริย์นะครับพี่ๆครับขนาดประมาณ5นิ้วแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีครับพี่ๆครับเนี่ยถักเชือกตรงนี้พี่ๆเนาะด้านในก็จะเป็นทองเหลืองกับทองแดงครับพี่ๆครับแล้วก็จะเป็นลูกขั้นเป็นเนื้อตะกั่วแบบนี้ครับพี่ๆสวยไหมครับพี่ๆครับแบบนี้ตะกรุดโทนใหญ่ๆเดิมๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับน้ำหนักถือว่าหนักใช้ได้เลยครับพี่ๆครับ5นิ้วนะพี่นะต้องเรียนว่า5นิ้วนะครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับพี่ๆครับแล้วก็เป็นตะกั่วตรงนี้ครับพี่ๆเป็น3กษัตริย์ครับพี่ๆครับแบบนี้ขนาดความยาว5นิ้วแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีแล้วดูครับพี่ๆครับลักษณะของการถักเชือกครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่เนาะเก่าจัดสวยจริงครับพี่ๆครับเก่าจัดสวยจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆได้ความเก่าดีสวยงามดีรอยจานที่ลูกขั้นแบบนี้ครับพี่ครับนี่มีรอยจานตัวณที่ลูกขั้นแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ตะกรุดเนื้อทองเหลืองและเนื้อทองแดงแบบนี้แล้วลูกขั้นเป็นเนื้อตะกั่วเป็น3กษัตริย์ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอาไป400บาท ตะกรุดโทนหลวงพ่อทบแบบนี้ครับพี่ครับวัดชนแดนครับพี่ๆครับขนาดความยาว5นิ้วแบบนี้ถักด้วยเชือกปอป่านเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเนี่ยเดี๋ยวไปเนาะสามกษัตริย์นะครับพี่ๆครับจะเป็นไส้ทองเหลืองแล้วก็ไส้ทองแดงแล้วก็เป็นลูกขั้นเป็นเนื้อตะกั่วแบบนี้สวยงามดีเอา400บาท สัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆครับคลิป EP 1306ครับพี่ๆครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับลองดูดูพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมเพิ่มในการตัดสินใจพี่ๆไม่ต้องเกรงใจครับพี่ๆครับน้องชายคนนี้ยินดีและเต็มใจให้บริการครับพี่ๆวันนี้ครบถ้วนแล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆครับขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมเข้ามาอุดหนุนน้องและยังกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันเสมอมาครับพี่ๆครับกราบขอบพระคุณจากใจจริงๆครับพี่ๆวันนี้ครบถ้วนแล้วนะพี่น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพี่ๆครับก็วันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆครับก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพี่ๆครับสวัสดีครับ